ใส่แป้งขนมปังลงไปในเครื่องนะคะ ยีสต์ ยีสต์แป้งขนมปังคนให้เข้ากันนะคะ ในส่วนนี้เราจะทำในส่วนของแป้งสปองนะคะ แล้วก็น้ำอุ่น ใส่น้ำอุ่นลงไป อุ่นแค่ไหนเอามือจุ่มลงไปได้อยู่ได้สบายๆนะคะ ถ้าร้อนมากเดี๋ยวยีสต์ตายก่อนนะคะ แล้วก็เดินเครื่อง พอเข้าสักพักนะคะ เราน้ำตาลทรายใส่เข้าไปเลย แล้วก็นวด ให้มันเข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พักแป้งให้มันขึ้น สองเท่าตัวนะคะ หรือเวลา สี่สิบถึงห้าสิบ นาที เมื่อเราพักแป้งโดขึ้นได้ที่แล้วนะคะ เป็นเวลา สี่สิบ นาที ใส่แป้งขนมปังที่เหลือ ใส่นมผง วานิลาผง นวดให้เข้ากันสักครู่นะคะ แป้งเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่เนยลงไป ใส่เกลือ นวดให้เนียนเลยนะคะ เมื่อเรานวดแป้งเนียนแล้วนะคะ เราก็ ดึงให้มันตึงๆนิดนึง หรือใช้พลาสติกคลุมเลยก็ได้ หรือบางคนก็ใช้เนยทาข้างบนนะคะ เช็คว่าแป้งเราใช้ได้หรือไม่นะคะ เช็คดูว่ามันเป็นฟิล์มสวยไหม ขึงดูดดึงไปทีละนิดนะคะ ไม่ใช่ดึงปื๊ดเลยมันขาดนะคะ เป็นฟิล์มบางๆนะคะ อย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ยแป้งเราใช้ได้แล้วนะคะ ก็พักแป้งไว้สักประมาณ สิบ นาที เราก็ครอบด้วยอ่างผสมหรือพลาสติกคลุมก็ได้นะคะ เราพักแป้งได้แล้วนะคะ สิบ นาที แป้งคลายตัวละ เราตัดก้อนแป้ง สามสิบ กรัมนะคะ วันที่เราจะทำวันนี้ ทำจนครบจำนวนที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราชั่งแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็เริ่มคลึงตั้งแต่ลูกแรกที่เราตัดนะคะ แล้วก็เรียงตามลำดับก่อนหลังด้วยนะคะ คลึงให้เนียน เมื่อเราคลึงเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่ไส้ตามลำดับ ก่อนหลังนะคะ อันไหนทำก่อนก็ หยิบอันนั้นมาใส่ไส้ก่อนได้เลย ระหว่างพักแป้งนะคะ ที่เราคลึงเนี่ย เราก็หาพลาสติกมาคลุมแป้งไว้ไม่ให้โดนลมนะคะ แป้งเราจะได้ไม่กระด้าง เราก็จะเปิดพลาสติกดึงไปเรื่อยๆนะคะ ว่าเราจะใช้เราก็หยิบไปทีละอัน สำหรับไส้ฝอยทองนะคะ เราจะทำเป็นสองแบบนะคะ ห่อกลมๆกับใส่ฝอยทองแล้วรีดม้วนแล้วตัดนะคะ ฝอยทองจะใส่มากน้อยก็แล้วแต่ท่านนะคะ กระจายให้ทั่ว เวลาม้วนมันจะได้ มีไส้ทั่วๆนะคะ ตัดจะได้สวยๆ ใส่ไส้เสร็จนะคะ ก็ม้วน เราก็วางบนนี้นะคะ เรายังไม่ตัด เดี๋ยวเราจะตัด เก็บริมให้สนิทนะคะ เดี๋ยวเวลาตัดแล้วมันจะเด้งออกมา เราจะตัดฝอยทองของเรานะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ สวยๆ แล้วแต่เราตัดเล็กๆ บางๆก่อน ตัดเสร็จแล้วผลักไขว้ เราจะไม่แผ่ออกมากเกินไปนะคะ ถ้าแผ่ออกมากเกินไปอ่ะ แป้งมันบางแล้วมันเนื้อสัมผัสมันไม่นุ่มนะคะ แล้วก็ไขว้นิดหน่อย อ่ะ เราจะทำเป็นทรงนี้นะคะ ตัดปลายเล็กๆก่อนเลย เพื่อทำเป็นยอดจะได้สวยๆนะคะ ตัด ผลักออกมา ตัดเฉียงนิดนึง แล้วก็ผลักออกมานะคะ ตัดเฉียงนิดนึง ผลักออกมา ปลายจะได้แหลมๆ ถ้าใครตั้งตรงๆเนี่ยมันจะเป็นกลมๆนะคะ ปลายมันจะไม่แหลม ตัดให้มันขาดไปเลยก็ได้ ยังไงก็ติดกันนะคะ ให้แป้งมันขาดไปเลยก็ได้ แล้วก็ผลัก ตัดแล้วก็ผลักแป้ง แล้วก็เหลือตรง หางมันเล็กน้อยนะคะ ก็ตกแต่งให้เหมือน กิ่งไม้นะคะ แบบง่ายๆ ไส้ฝอยทองของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปพักให้ขึ้นประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที ใช้พลาสติกคลุมนะคะ หรือใส่ตู้พรูฟที่ท่านมีได้เลย ไส้ฝอยทองของเราอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ทำสี่มุมไปเลย จะได้สะดวก เราจะหงายแป้งขึ้นนะคะ แล้วก็จับตรึงไว้กับโต๊ะได้เลยสี่มุมค่ะ แล้วก็ทำทีละ หลายๆก้อนเลยนะคะ ไส้ใส่มากน้อยแล้วแต่ท่านนะคะ จับด้านตรงข้าม เข้าหากัน แป้งไม่ต้องเยอะนะคะ ข้างล่างไม่งั้นแป้งจะกองที่ก้น ขนมเต็มเลยนะคะ ดึงให้ตึงๆแบบนี้ ใส่กระทง ใครจะเอาวางบนถาดที่รองด้วยแผ่นอบรองอบก็ได้นะคะ หรือจะใช้ พิมพ์อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทาด้วยไขมัน ก็ได้ จับด้านตรงข้าม ด้านตรงข้ามเข้าหากัน แล้วก็ดึงส่วนที่มันยังไม่มิดนะคะ ริมแป้งนิดหน่อยเอง เพราะแป้งมันยืดหยุ่นได้ หน้าก็จะตึงสวย จับด้านตรงข้าม แล้วก็หยิบริมแป้งนิดหน่อย ไม่ต้องไปขยุ่มมาเยอะนะคะ เพราะแป้งมันยืดหยุ่นได้นะคะ แบบนี้เลย เมื่อเราห่อเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาไปพรูฟให้มันขึ้นนะคะ อย่าลืม ปิดด้วยพลาสติกนะคะ ขนมเราพักได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็สเปรย์น้ำให้มันชุ่มชื่นนิดนึงนะคะ ขนมปังเราจะได้ไม่แห้งมาก แล้วก็อบที่อุณหภูมิ สองร้อย องศา เวลานั้นอยู่ที่ขนาดขนมของท่านนะคะ เตาบ้านใครบ้านท่าน อบให้เหลืองสวยตามต้องการ ขนมสุกแล้วนะคะ เราก็ทาเนยเหมือนเดิม ให้มันมีความมันวาวและชุ่มฉ่ำและกลิ่นหอมนะคะ ถ้าใครใช้เนยเค็มก็ระวังเรื่องความเค็มด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ขนมปัง ไส้ฝอยทองของเรา